รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel นะครับก็ยังคงมีสาระความรู้ เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาทำการอัปเดต สาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังกันนะครับ ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันพฤหัสบดีวันที่สามสิบ มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืบหน้าล่าสุด สถานะการแก้ไขกฎหมายปรับปรุงสิทธิประโยชน์ประกันสังคมกฎหมายสามขอ ขอคืนเงินบางส่วน ขอกู้เงินและขอเลือกเงินชราภาพเงินก้อนบำเหน็จและเงินบำนาญล่วงหน้าหกสิบงวด ปัจจุบันสถานะเป็นอย่างไรบ้างอยู่ขั้นตอนไหน ประมาณเมื่อไหร่จะได้รับสิทธิประโยชน์สามขอ ล่าสุดนะครับเรื่องของสิทธิประโยชน์สามขอ ซึ่งเป็นหนึ่งสิทธิการร่างการแก้ไขกฎหมายปรับปรุงสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม ฉบับที่ห้าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้มีการนำเสนอผ่านที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่สิบพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยได้รับความเห็นชอบให้มีการแก้ไขกฎหมายจากที่ประชุมครม.โดยให้ผู้ประกันตน ได้เงินชราภาพของผู้ประกันตนคืนบางส่วน ก่อนที่ผู้ประกันตนจะมีอายุครบห้าสิบห้าปีตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ให้ผู้ประกันตนสามารถกู้เงินโดยนำเงินชราภาพของผู้ประกันตนไปค้ำประกันกับทางธนาคารที่เข้าร่วม เอ็ม โอ ยู กับสำนักงานประกันสังคมโดยให้กู้เงินของผู้ประกันตนได้บางส่วน และ ให้ผู้ประกันตนขอเลือกรับเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพทั้งหมด ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนจะส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดก็ตามรวมถึงให้ผู้ประกันตนเลือกรับเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าได้หกสิบงวดโดยที่งวดที่หกสิบเอ็ดผู้ประกันตนยังสามารถรับเงินบำนาญรายเดือนได้ตลอดชีวิต ซึ่งหลังจากที่ผ่านมติเห็นชอบจากที่ประชุมครม.ทางสำนักงานประกันสังคมก็ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์สามขอดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง หรือหลังจากที่กฎหมายสามขอนำเสนอผ่านครม.ซึ่งถือว่าผู้ประกันตนหรือผู้ที่ใช้แรงงานให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และก็ถามมาผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เป็นจำนวนมากเช่นกัน ว่าจะได้ใช้สิทธิประโยชน์สามขอเมื่อไหร่ อีกนานหรือไม่ ล่าสุดนะครับ มีการเปิดเผยจากรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคม นางสาวลัดดาแซ่ลี้ เกี่ยวข้องถึงความคืบหน้า สถานะล่าสุดของกฎหมายสามขอ ซึ่งเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้ชี้แจงว่าตอนนี้ร่างประกันสังคมฉบับแก้ไขกฎหมายสามขอ ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาได้เรียกสำนักงานประกันสังคม ไปชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับสามขอที่ผ่านมาถึงจำนวนสองครั้งแล้ว และจะมีการเข้าไปชี้แจงรายละเอียดให้กับคณะกรรมการกฤษฎีการอบที่สามในต้นเดือนหน้านี้ หรือต้นเดือนกรกฎาคมนี้อีกครั้งหรือเป็นรอบที่สามนั่นเอง ซึ่งหากคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้ติดประเด็นรายละเอียด แนวทางที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดรายละเอียดไว้ ร่างกฎหมายฉบับนี้อาจจะกลับเข้ามาที่ประชุมครม.อีกครั้งอีกรอบเพื่อให้ที่ประชุมครม.รับทราบ รายละเอียดกฎหมายสามขอและหลังจาก ที่ผ่านครม.จะมีการนำเสนอให้กับที่ประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณา กฎหมายสามขอ หากผ่านที่ประชุมรัฐสภาก็จะมีการนำเสนอผ่านที่ประชุมวุฒิสภา หากผ่านที่ประชุมวุฒิสภาก็จะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาไม่เกิน เก้าสิบ วัน ถึงจะมีผลบังคับใช้ ซึ่งเดิมตามกำหนดจะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษา มีผลบังคับใช้กลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออาจจะมีผลเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่หากมีการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรไวหรือผ่านสภาวุฒิ วุฒิสภาไวก็คงจะได้รับสิทธิประโยชน์สามขอไวขึ้นกับการพิจารณานั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่านที่รอสถานะความคืบหน้าของการแก้ไขกฎหมายสามขอ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ได้เลย ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ